สวัสดีค่ะกลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะกับนาวพีตอนนี้นะคะทุกคนก็เดินทางเข้าสู่ปี 2022 อย่างเต็มตัวแล้วใช่ไหมซึ่งในปีที่ผ่านมานะคะ ทุกคนเป็นปีที่หนักหน่วงมากๆเลยสำหรับนาวนะ โดยเฉพาะเรื่องของปัญหาผิวนะคะ ทุกคนก็จะเห็นได้เลยว่าที่ผ่านๆมาตอนที่เราทำลองตามรีวิวแต่ละ EP เนี่ยจะเห็นเลยว่าแต่ละช่วงนะคะเราจะมีปัญหาผิวแบบไม่ซ้ำกันเลยนะ ไม่ว่าจะแบบอยู่ๆก็หน้าแห้งอยู่ๆก็หน้ามันแผลบขึ้นมาเลยอยู่ๆก็แบบสิวเฮอเดี๋ยวก็แพ้แมสเดี๋ยวก็แบบสิวฮอร์โมนทุกคนแบบโอ้หัวจะปวด แต่ก็น่าถือว่ามันเป็นข้อดีนะคะ เพราะว่ามันเป็นปีที่นาวแบบได้ลองสกินแคร์แบบหลายตัวมากๆเลย แล้วก็มันทำให้เราได้ไปเจอกับสกินแคร์ที่มันดีๆ แบบเยอะมากเช่นกันนะคะ แล้ววันนี้นะคะทุกคนเราก็ได้ทำการรวบรวม The Most Favorite ประจำปี 2021 ที่ผ่านมานะคะ มาป้ายยาให้เพื่อนๆได้ไปตามๆกันเลย เอาจริงๆตัวที่รวบรวมมาในวันนี้นะคะ ก็เป็นอะไรที่เพื่อนๆน่าจะคุ้นตากันอยู่แล้วแหละ เพราะว่ามันเป็นสกินแคร์ที่เราเคยรีวิวไว้ในช่องแล้วแทบทุกตัวนะคะทุกคน มาเริ่มที่เรื่องของการทำความสะอาดผิวหน้ากันก่อนเลยละกันนะคะ คือขั้นตอนนี้เป็นอะไรที่สำคัญมากเลยนะสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องสิวอยู่นะคะหมวดหมู่ cleansing ที่ใช้เช็ดเครื่องสำอางเนี่ยจริงๆแล้วเราก็ไม่ค่อยได้ลองเยอะสักเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าโดยส่วนตัวแล้วเนี่ยไม่ใช่คนที่จะแต่งหน้าบ่อยนะแต่ว่าเวลาออกไปข้างนอกเนี่ยสิ่งที่เราต้องทำเป็นประจำเลยก็คือการลงกันแดดนะคะทุกคน คือการที่เราใช้ cleansing เนี่ยก่อนที่จะไปล้างด้วยโฟมล้างหน้าหรือเจลล้างหน้าอะไรต่างๆนะคะ มันทำให้ลดโอกาสการเกิดการอุดตันของพวกคราบเครื่องสำอางคราบครีมกันแดดนะคะ หรือว่าพวกสกินแคร์เนื้อหนักๆที่มันอุดตันตามรูขุมขนเรานะคะ ซึ่ง cleansing ที่เรายกให้เป็น the best the most favorite ประจำปี 2021 เลยนะคะ นั่นก็คือตัวนี้เลย Quinya Micella Cleansing Water นะคะทุกคน ตัวนี้นะคะทุกคนเป็น cleansing ที่เราเคยรีวิวไว้แล้วในคลิปตั้งแต่ปีที่แล้วนู่นเลยนะทุกคนคือใช้มาปีกว่าแล้วคือยังชอบอยู่ ยังไม่มีตัวไหนมาแทนที่ได้นะคะ อันนี้เป็น cleansing water ที่แบบเช็ดได้สะอาดมากจริงๆ แล้วก็ช่วยลดในเรื่องของการแบบอุดตันต่างๆ แล้วก็มีส่วนผสมที่ช่วยในเรื่องของการป้องกันการเกิดสิวด้วย สามารถทำความสะอาดผิวเราได้แบบสะอาดจริงๆ สะอาดแบบหมดจดเกลี้ยงจริงๆ เช็ดได้ดีมากนะคะ ตัวนี้เนี่ยที่เราชอบเพราะว่าหนึ่งเลยนะเขามีกลิ่นหอมนะทุกคนแต่ว่ามันไม่ใช่กลิ่นของน้ำหอมนะ มันเป็นกลิ่นของกุหลาบนะคะทุกคนมันเลยทำให้เราแบบว่าได้กลิ่นที่มันยังมีความหอมสดชื่นโดยที่ไม่ก่อการระคายเคืองให้ผิวจากพวกน้ำหอมอะไรอย่างนี้นะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ตัวนี้เป็น cleansing ที่มีส่วนผสมของเซบาริลค่ะทุกคน ส่วนผสมตัวนี้นะคะ จะมาช่วยในเรื่องของการลดการระคายเคือง ลดการอักเสบของผิวเรานะคะ แล้วก็ช่วยลดการอุดตันที่จะแบบทำให้เป็นสิวได้นะคะ อันนี้เราใช้แล้วแบบชอบมากนะทุกคนชอบจนแบบซื้อมาแจกไปแล้วรอบหนึ่งอะเพราะว่าเรารู้สึกว่าคนเป็นสิวควรได้ลองเจ้าตัวนี้จริงๆนะคะขวดนี้เนี่ยขนาด 330 ml นะคะทุกคนราคา 369 บาทนะคะ สามารถหาซื้อได้ที่ Line Official ของ Quinya เลยนะคะ แล้วพอพูดถึง cleansing เนาะเราก็จะใช้คู่กับตัวสำลีนะคะแล้วสำลีเนี่ยเป็นอะไรที่บอกว่า proud to present มากๆทุกคน คือเป็นสำลีที่แบบว่าดีมากทุกคนไม่บาดผิวเลย แล้วก็นาวเป็นคนที่เคยแพ้สำลีมาก่อนโดยที่ไม่รู้ตัวนะคะ แต่ว่าตัวนี้ตั้งแต่ใช้มา 3 ปี 4 ปีก็คือแบบไม่คิดจะเปลี่ยนแล้วอะคือมันดีจริงๆ มันไม่แพ้ มันไม่บาดผิวด้วย Rii สีฟ้าเบอร์ 52 เองนะคะทุกคน ตัวนี้เนี่ยเป็นรุ่น Race Toner นะทุกคน จริงๆ ตอนที่เราใช้อะเราเอามาใช้คู่กับแบบตอนที่เช็ดโทนเนอร์นะ ส่วนตัวที่มันใช้เช็ด cleansing อะถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นสีชมพู แต่ว่าตอนที่เราใช้อะเรารู้สึกว่าสีฟ้ามันค่อนข้างแบบนุ่มกว่า คือเนื้อสำลีเนี่ยเขาสามารถดูดซับพวก cleansing พวกโทนเนอร์ไว้ได้ดีมากๆนะคะทุกคน แล้วเราสามารถใช้แบบเช็ดซ้ำๆได้โดยที่มันไม่เป็นขุยนะคะทุกคน คือมันเป็นสำลีที่ทำให้เราใช้ปริมาณของ cleansing หรือปริมาณของโทนเนอร์ลดลงได้จริงๆนะทุกคน แล้วคือที่ชอบที่สุดก็คือมันไม่บาดผิวเลย แล้วก็เนาก็ไม่ระคายเคืองจากการใช้เจ้าตัวนี้เลยนะทุกคน ถ้าจะ cleansing มาแล้วเนี่ยก็จะเป็นพวกของ cleanser นะคะทุกคน ไม่ว่าจะเป็นเจลล้างหน้าโฟมล้างหน้าอะไรต่างๆนะคะ ซึ่ง the most favorite จริงๆของปี 2021 ที่ผ่านมานะคะ นาวขอเลือกให้เป็นของ Physiogel Daily Moisture Therapy Cleansing Gel นะคะทุกคน ตัวนี้เราได้มาลองใช้ช่วงปลายปีนะคะทุกคน คือครั้งแรกที่ใช้อะบอกเลยว่าแบบหูชอบเลยอะเป็นเจลล้างหน้าที่ทำความสะอาดได้ดีมากแล้วหน้าไม่เอียดเลย หลังล้างหน้าเสร็จเราจะรู้สึกได้เลยว่ามันมีความชุ่มชื้นแบบเหมือนเราได้ลงมอยเจอไรเซอร์ไปชั้นหนึ่งแล้วอะตัว hydrating ingredient ที่เขาใส่มาในนี้นะคะ ทุกคนมันจะมี ceramide นะคะ เป็นตัวที่จะมาป้องกันการสูญเสียน้ำออกจากเซลล์ผิวของเรานะคะ ทุกคน แล้วก็มีกลีเซอรีน เป็นตัวที่รักษาระดับน้ำหล่อเลี้ยงภายในเซลล์ผิวของเรานะคะทำให้ผิวเราอะยังคงมีความชุ่มชื้นอยู่ แล้วก็เป็นตัวที่มาเติมความชุ่มชื้นเข้าไปเพิ่มในผิวได้ด้วย แล้วก็ด้วย Biomimic Technology ของเขานะคะ ซึ่งเป็นอะไรที่แบบตอบโจทย์ผิวนาวมากนะตอนนั้น แล้วก็ยังคงตอบโจทย์อยู่นะคะ ก็คือเป็นเทคโนโลยีที่มาช่วยในเรื่องของการเติมน้ำให้ผิวได้แบบทันทีนะทุกคน มันช่วยแก้ปัญหาเรื่องผิวแห้งนะคะทุกคน หรือว่าคนที่มีความมันจากผิวที่มันขาดน้ำแล้วทำให้ผิวหน้าเราอะผลิตน้ำมันมากเกินกว่าปกตินะคะ คือหลังจากใช้โฟมตัวนี้นาวรู้สึกได้เลยว่าผิวนาวอะเวลามันมีความแปรปรวนจากฮอร์โมนที่มันเหวี่ยงอะทุกคน ตัวนี้ทำให้ผิวอะมันกลับสู่สมดุลนะคะ ปรับค่า pH ต่างๆทำให้หน้าเราแบบไม่มันเกินไปไม่แห้งเกินไปได้เร็วมากขึ้นนะคะทุกคน แล้วที่สำคัญนะทุกคนที่เราแบบชอบที่สุดเลยก็คือเรื่องของแบบฟองของเขาอะมันนุ่มมากทุกคนฟองแบบละเอียดมากล้างหน้าทีไรคือฟินสุดๆแบบ สุดจริงๆ อยากให้ไปลองใช้ตามดูนะ เรื่องฟองคือแบบที่หนึ่งจริงตอนนี้ หลอดนี้นะคะ ขนาด 150 ml ทุกคนราคา 450 บาท หาซื้อได้ที่ Boots Watsons EVEANDBOY หรือว่าร้านขายยาชั้นนำทั่วประเทศเลยนะ ซึ่งพอเลือกตัวเนี้ยมาเป็น my favorite แล้วทุกคนแน่นอนว่ามันมาคู่กันกับอีกตัวหนึ่งเช่นเคยนะคะ ก็คือเจ้าตัวนี้นะคะทุกคน Physiogel Daily Moisture Therapy Essence in Toner ค่ะ ตัวเนี้ยเป็นอะไรที่แบบตอบโจทย์มากแล้วก็แบบดีมากๆสำหรับคนขี้เกียจทาสกินแคร์หลายๆขั้นตอนแบบนาวนะคะ ตัวนี้คือเขาสามารถใช้เป็นโทนเนอร์ก็ได้นะคะทุกคนหรือว่าจะใช้เป็น essence แบบน้ำตบก็ได้นะ คือมันตอบโจทย์ของนาวตรงที่ว่าโดยปกติแล้วอะปีที่มันผ่านมานาวจะใช้เป็นโทนเนอร์เช็ดก่อนใช่ไหมแล้วค่อยลงสกินแคร์ถัดๆไป ซึ่ง พอหลังๆมาเรารู้สึกว่าเราปรับวิธีการใช้สกินแคร์กลายเป็นแบบ less but more ซึ่งตัวนี้ที่อย่างที่บอกไปว่าเขาใช้เป็นโทนเนอร์ก็ได้นะ เพราะว่าเขาเป็นแบบว่าโทนเนอร์ที่มีเนื้อสัมผัสเป็น essence นะ ซึ่งตัวนี้เราใช้เขาเป็น essence แทนนะคะทุกคน โดยที่เราใช้หลังลงเซรั่มแล้วนะ ตัวนี้เราค่อนข้างโอเคมากๆ เพราะว่าเป็นตัวที่ปรับค่า pH บนผิวเราได้ดี แล้วก็เห็นผลในเรื่องของการเติมน้ำให้ผิวสำหรับคนที่อยากได้ความชุ่มชื้นมากๆ แต่ว่าไม่ชอบลงตัวครีมเนื้อหนักๆนะคะ ตัวนี้ตอบโจทย์มากๆเลยนะ ตั้งแต่เราเคยลองใช้มา essence ตัวนี้ถือว่าเป็นตัวที่เก็บความชุ่มชื้นไว้บนผิวได้ดีแบบ ที่สุดเท่าที่ใช้มาแล้วอะมันล็อกความชุ่มชื้นอยู่บนผิวเราไว้เลยอะคือหน้ามันชุ่มมากแล้วหลังใช้คือหน้ามันนุ่มแบบนุ่มนิ่มมาก แล้วตั้งแต่ใช้มาทุกคนมันไม่มีปัญหาเรื่องการอุดตันเลยนะ ถ้าใครที่เป็นสิวจากอาการของผิวขาดน้ำหรือผิวแห้งแบบผิวไม่สมดุลอะนาวจะแนะนำให้ใช้คู่กันนะคะ คือ 2 อันเนี้ยจริงๆเคยรีวิวไว้แล้วนะ ไปตามดูแบบย้อนหลังแบบละเอียดๆได้เลยนะคะ อันนี้นะคะขนาด 200 ml ราคา 700 บาทนะคะ ราคาแรงนิดนึงแต่ว่าคุณภาพดีเยี่ยมมากๆเลย ถัดมานะคะ ขอพูดถึงเรื่องเซรั่มละกันนะ ตัวนี้เป็นอะไรที่แบบจริงๆเป็นสกินแคร์เนื้อสัมผัสที่ชอบที่สุดแล้วนะ เพราะว่านาวไม่ชอบอะไรที่มันเป็นเนื้อหนักๆเลยอะเราก็จะเน้นใช้พวกที่มันเป็นเซรั่มซะส่วนใหญ่นะคะ โดยที่ปีที่ผ่านมาเนี่ยได้ลองหลายตัวมาก คือ texture ของเซรั่มเนี่ยนาวรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่นาวสามารถทาหลาย ๆ ตัวได้นะทุกคน คือนาวไม่ชอบตัวที่มันแบบเป็นเนื้อครีมอะไรอย่างเงี้ยสักเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าเรารู้สึกว่าเราเป็นคนที่อุดตันง่ายมาก ตัวแรกนะคะทุกคนนี่เลย Centella Miracle Serum นะคะทุกคนจากแบรนด์ Anacolly นั่นเอง ตัวนี้แบบใช้แล้วชอบจริงๆ คือใช้มาเยอะมากแล้วนะแบบเนี่ยหมดไปแล้วด้วยนะทุกคน คือจริงๆมีมากกว่านี้นะ แต่ว่าขวดอยู่ไหนก็ไม่รู้นะ มันเป็นเซรั่มที่พอเราทาแล้วอ่ะเนื้อเขาจะแตกตัวเป็นน้ำแล้วซึมง่ายมาก มันทำให้ผิวเรามี feel แบบชุ่มน้ำเลยอะทุกคน ตัวนี้ตอนเราใช้อ่ะมันแบบเห็นผลชัดมากๆในเรื่องของการทำให้สิวที่มันกำลังอักเสบแบบแดงๆ ตุยๆอ่ะมันแห้งไวมาก พวกแผลสิวอะไรอย่างเงี้ยก็แห้งไวนะคะ ทุกคนทำให้มันแบบมันหลุดง่ายขึ้น มันไม่ทิ้งรอยไว้เยอะอะแต่ว่าสิ่งที่สังเกตแบบได้ชัดมากๆ แล้วก็ชอบที่สุดคือการลดการระคายเคืองนะคะ เพราะว่านาวอ่ะจะรู้สึกว่าจริงๆ เราเป็นคนที่แพ้แมสง่ายมาก คืออะไรที่มันอยู่บนหน้าเราตลอดเวลา ส่วนใหญ่ก็คือ ไม่ว่าจะดีแค่ไหนสุดท้ายก็คือแพ้อยู่ดี ก็คือมันเป็นการแบบระคายเคืองอะซึ่งตัวเนี้ยมาปลอบประโลมผิวได้ดีมากๆเลยนะ แบบพอเราหลังล้างหน้านู่นนั่นนี่เสร็จแล้วทาตัวเนี้ยผิวมันจะรู้สึกว่า ความระคายเคือง ความแบบร้อน ความคันบนผิวมันหายไปได้เลยแบบทันทีนะทุกคน ตั้งแต่ใช้มาคือสิวอักเสบหายไวด้วยนะ ก็เลยแบบเป็นตัวที่ชอบมากๆเลยเซรั่มขวดนี้นะคะขนาด 30 ml ราคา 490 บาทนะคะ ทุกคนหาซื้อได้ที่ Instagram Official ของตัว Anacolly Centella ตัวนี้เลยก็ได้นะคะ หรือว่าตัวแทนของ Anacolly ก็ได้นะคะ ทุกคนก็ลองหาซื้อได้หาซื้อง่ายมากๆเลย แล้วก็แนะนำนะ ถ้าใครใช้แล้วถูกกับผิวตัวเอง แนะนำให้ตุนไว้นะคะ เพราะว่าอันเนี้ยขาดตลาดง่ายมาก มันดีจริงๆเซรั่มอีกตัวหนึ่งนะทุกคนที่ช่วยเรื่องสิวได้แบบโดดเด่นมากๆเลยนะคะ นั่นก็คือ BK Acne Serum นะคะ ตัวนี้เลย ตัวนี้เป็นเซรั่มที่มาช่วยเรื่องของการควบคุมความมันได้ดีมากๆเลยนะทุกคน ซึ่งนอกจากควบคุมความมันแล้วเนี่ยเขาเป็นเซรั่มที่มีส่วนผสมที่จะช่วยเรื่องของการป้องกันการเกิดสิวใหม่ได้แบบดีมากทุกคน คือตัวเนี้ยช่วงที่ใช้อะสิวใหม่ไม่ขึ้นเลยนะ แต่ว่ามันจะมีช่วงที่แบบฮอร์โมนเหวี่ยงบ้างแพ้แม่บ้างมันก็จะมีแบบขึ้นปะปลายแต่ว่ามันทำให้สิวแบบโดยรวมอะหายไปเยอะมากๆเลยนะ คือตัวเนี้ยนาวแบบชอบนะทุกคนแต่ว่ายังไม่ได้ซื้อมาใช้ซ้ำนะคะทุกคนเพราะว่าช่วงเนี้ยจริงๆก็ลองหลายตัวอยู่แต่ว่าถ้าเลือกว่าเป็น favorite จริงๆตัวนี้ก็ยังเป็นหนึ่งในตัวที่ชอบมากๆอยู่นะคะ ชอบขนาดที่ว่าเวลาเราไปต่างจังหวัดแล้วลืมเอาครีมไปทุกคนนาวซื้อแบบซองมาใช้แทนเลยนะคือไว้ใจมากๆ เพราะว่าใช้กี่ครั้งก็คือดีตลอดอะแต่เรื่องของความชุ่มชื้นนะบอกตรงๆ อาจจะสู้Anacolly ตัวเมื่อกี้ไม่ได้ แต่ว่าเรื่องของการแบบลดสิวคุมมันอะไรเงี้ยตัวเนี้ยคือโดดเด่นมากๆ แล้วก็มันตอบโจทย์ต่อผิวนาวตรงที่ว่ามันทำให้สิวใหม่มันไม่ขึ้น คือเซรั่มตัวเนี้ยเขามี niacinamide นะคะเป็นส่วนผสมหลักของเขาเลยนะทุกคนซึ่งเป็นตัวที่จะมาช่วยในเรื่องของการลดการอักเสบลดการระคายเคืองของผิวได้แบบดีมาก ตัวนี้นอกจากเรื่องของสิวเรื่องของคุมมันแล้วนะคะเขามีส่วนผสมที่มาช่วยในเรื่องของการทำให้ผิวอะมันดู bright ขึ้นมัน bright ในแบบความใสความแบบความขาวความเนียนขึ้นอะก็เลยรู้สึกว่ามันเป็นเซรั่มที่ครอบคลุมในหลาย ๆ เรื่องนะคะทุกคนถ้าใครที่แบบว่าอยากได้ตัวเดียวแล้วแบบตอบโจทย์ทุกด้านอะไรเงี้ยตัวนี้เหมาะมาก ๆ เลยนะ ตัวนี้นะคะแบบหลอดเนี่ยขนาด 35 กรัมนะคะ ราคา 389 บาท ส่วนแบบซองนะคะ ขนาด 4 กรัมนะคะทุกคนราคา 49 บาทนะ อันนี้ก็หาซื้อได้ตามเซเว่นวัตสันทั่วไปได้เลยนะคะ อีกตัวหนึ่งที่ถือว่าเป็นเซรั่มสำหรับนาวนะ จริง ๆ คือเขาเป็นเนื้อแอมพูอะทุกคน มันก็มีความแบบว่าหนักกว่าเซรั่มขึ้นมาอีกติดหนึ่ง Madagascar Centella Ampoule นะคะทุกคนตัวนี้คือบอกเลยว่าดังมาก แล้วก็คือแบบ มันเห็นผลดีจริงๆนาวใช้แล้วคือชอบเลยอะตัวนี้นะคะหลังจากที่ใช้อะนาวเห็นผลในเรื่องของการแบบความระคายเคืองที่มันหายไปจริง ๆ ความอักเสบที่มันแบบลดลงจริงๆอะช่วงที่แบบเป็นสิวช่วงที่แบบว่ามีแผลสิวอะคือมันทำให้พวกตรงนั้นอะมันหายไปแบบเร็วมากๆทุกคนแบบวันหนึ่งสองวันคือเห็นผลแล้วนะคะ ส่วนผสมของเขาทุกคนมันคือ pure centella คือสารสกัดจากใบบัวบกแบบ pure 100%นะคะนี่ดูได้เลยจาก ingredient ของเขานะคืออย่างที่เรารู้กันว่าประโยชน์ของ centella หรือว่าสารสกัดใบบัวบกเนี่ยมันจะช่วยเรื่องของการปลอบประโลมผิวได้ดีมากนะทุกคนปลอบประโลมผิวนะที่นี้คือลดการอักเสบลดการระคายเคืองนะซึ่งตัวนี้ทำได้ดีมาก เนื้อสัมผัสของเขาเรายังไม่เคยรีวิวไปนะมีความแบบเนื้อเซรั่มเห็นปะลองดูนะ ทาง่ายเกลี่ยง่ายแล้วก็ซึมง่ายมาก มันลดความระคายเคืองความอักเสบของพวกสิวพวกอะไรอย่างเงี้ยได้จริง แล้วก็ความชุ่มชื้นนะทุกคนตัวเนี้ยมันทำให้เรารู้สึกว่าหลังทาทุกคนเราแบบเราโอเคกับมันมากๆแล้วอะโดยที่เราไม่ต้องไปลงพวกเนื้อครีมหนักๆตามก็ได้นะคะ ตัวนี้เนี่ยขนาด 100 ml นะคะ ราคาเนี่ยจำไม่ได้แล้วนะ เพราะว่า pre-order เข้ามานะทุกคน แต่ละร้านก็จะมีราคา pre ไม่เหมือนกัน อันนี้ลองไป หาซื้อหาดูได้นะคะ ตามเว็บไซต์ที่รับ pre อะไรอย่างนี้ก็มีนะคะสำหรับคนที่เป็นสิวบ่อยๆแบบนั้นนะคะ สิ่งที่ต้องมีแล้วก็เรียกได้ว่าต้องใช้เป็นประจำเลยก็คือพวกเจลลดรอยนั่นเองนะคะทุกคน ซึ่ง my favorite ประจำปี 2021 นะคะ ก็คือตัวเดิมๆเลยที่ favorite มาตั้งแต่แบบแรกตั้งแต่เริ่มเป็นสิวนะทุกคนนั่นก็คือ Purica Dragon Blood นั่นเองนะคะทุกคน Purica Dragon Blood เนี่ยถ้าจะเป็นตัวเดียวแล้วนะทุกคนที่เรารู้สึกว่าเห็นผลชัดมากๆในเรื่องของการทำให้แผลสิวที่แบบเราเพิ่งบีบเราเพิ่งเขียนมันไปมันแห้งได้ไวมากๆเลย คือไม่ว่าจะเป็นแผลอะไรก็ตามไม่ใช่เฉพาะว่าแผลสิวนะทุกคนคือแผลที่มันแบบแผลสดอะตัวนี้คือเราสามารถทาได้แบบโดยตรงเลยมาแล้วมันทำให้แผลตัวนั้นอะมันแห้งแล้วมันหายเร็วมากๆ คือแบบ 2-3 วันอะแผลมันจะเริ่มสมานตัวแบบเห็นได้ชัดเลยว่ามันแห้งแล้วอะไรอย่างเงี้ยเราก็พอใช้ต่อเนื่องอะรอยแดงรอยดำมันจางไวมากๆเลยนะ คือตัวนี้เป็นอะไรที่เราบอกต่อไปไม่รู้กี่คลิปไม่รู้กี่ครั้งแล้วนะคะ คือมันดีจริงๆ อย่างตอน 2 ปีก่อนที่เราเป็นสิวหนักๆเลยอะพวกรอยดำรอยแดงที่มันหายไปเร็วๆอะก็เพราะตัวนี้เลยนะ คือส่วนผสมของเขาเนี่ยจะช่วยในเรื่องของการสมานแผลนะคะทุกคน โดยเฉพาะส่วนผสมที่เป็น Dragon Blood นะ คือมันจะเป็นยางจากต้นไม้ชนิดหนึ่งที่มันช่วยในเรื่องของการสมานแผลให้ไวมากๆเลย แล้วเขาก็จะมีพวกสารสกัดจากหัวหอมนะคะ ทุกคนทำให้พวกรอยแผลรอยแดงรอยดำอะไรอย่างเงี้ยมันจางไวนะตอนเราใช้อะเราจะบีบไว้เงี้ยบนแผลสิวหรือว่าแผลที่เรามีนะแล้วก็จะแบบเกลี่ยให้มันประมาณแบบครอบคลุมบริเวณแผลนะ อย่างนี้ให้มันยังแบบมีความหนาอยู่ประมาณ layer หนึ่งเนี่ย คือเรารู้สึกว่าวิธีเนี้ยเป็น trick เลยนะ มันหายไวกว่าการที่เราทาจนมันซึมลงไปนะคะ แต่ว่าบางคนเนี่ยก็จะบอกว่าใช้ตัวเนี้ยรู้สึกว่ามันอุดตันอะไรเงี้ย คือจะบอกว่าเขาเป็นเจลอะมันจะมีความแบบว่าเหมือนเคลือบไม่ให้แผลตรงนั้นมันแห้งนะ เพราะว่ายิ่งแผลแห้งเท่าไหร่มันจะยิ่งเป็นแผลแบบเป็นรอยดำอะได้ง่ายขึ้นนะ แต่ว่าตัวเนี้ยมันจะทำให้ตรงนั้นอะมันยังคงมีความชุ่มชื้นอยู่ มันก็เลยทำให้แผลอะมันแบบหายเร็ว เพราะฉะนั้นนะคะ ด้วยคุณสมบัติของเขาเนี่ยมันก็เลยเป็นเจลที่ค่อนข้างเกาะผิวนะคะทุกคน ดังนั้นนะคะ ตัวนี้เนี่ยเราแนะนำว่าให้ใช้เป็นมาร์กหน้าที่มันเป็นมาร์กแบบ scrub หน้าทุกคนแบบผลัดเซลล์ผิวนะคะ 2-3 วันใช้ทีอะไรเงี้ยจะค่อนข้าง work แล้วก็โอเค แล้วก็ช่วยลดการอุดตันที่เกิดจากเจ้าเจลตัวนี้ได้นะ ตัวนี้เนี่ยขนาด 20 กรัมนะคะ ที่เราใช้ราคาเนี่ยโหจำไม่ได้แล้ว400 กว่าบาทนะทุกคน นาวซื้อเป็นประจำที่ Watsons นะส่วนใหญ่ จริงๆ สามารถหาซื้อได้ตามแบบช่องทางออนไลน์ต่างๆนะคะ ก็ลองไปดูได้ตามเพจ Official ของ Purica ก็ได้นะคะ และครีมกันแดดที่เราชอบที่สุดในปี 2021 นี้นะคะนั่นก็คือนี่เลยครีมกันแดดเวนิต้านั่นเองนะคะทุกคนเวนิต้า Anti Acne Care Sunscreen SPF 50 PA 3บวกนะคะทุกคน ตัวนี้เนี่ยเราเคยรีวิวไปแล้วนะทุกคนแบบละเอียดยิบยิบเลยตอนนั้นแล้วเราอะตั้งแต่ใช้มาบอกเลยว่าตัวนี้เป็นอีกตัวที่ไม่เคยนอกใจอีกเลย ตัวนี้บอกเลยว่าเป็นครีมกันแดดสำหรับคนเป็นสิวโดยเฉพาะเลยนะ จริงๆแล้วอะเขาเหมาะกับทุกสภาพผิวนั่นแหละไม่ว่าจะแบบผิวแพ้ง่ายผิวบอบบางอะไรต่างๆ โดยเฉพาะคนที่เป็นสิวบอกเลยว่าเหมาะมากๆ คือเป็นครีมกันแดดที่เรารู้สึกว่าตั้งแต่ใช้มาไม่เคยมีปัญหาเรื่องการอุดตันเลยนะคะทุกคนเอาจริงๆนะคนที่แพ้ครีมกันแดดทุกตัวที่เคยลองนาวแบบบอกเลยว่าให้มาเปิดใจกับครีมกันแดดเวนิต้านะคะ ตัวนี้คือมันดีมากทุกคน คือตัวนี้นอกจากเรื่องกันแดดนะคะ ที่เขามี SPF 50 นะคะ PA บวกบวกบวกนะทุกคนเขาสามารถกันได้ทั้งพวก UVA UVB แสง blue light นะคะ หรือว่าจะเป็นพวกมลภาวะต่างๆ ที่เราเจอในแต่ละวันนะไม่ให้มันแบบทะลุผิวเราลงไปตามรูขุมขนตามเซลล์ผิวหนังของเรานะ ตัวนี้ปกป้องผิวได้ดีมากๆ แต่ว่าสิ่งที่เขาทำได้มากกว่านั้น แล้วก็เป็นสิ่งที่เราแบบชอบมากๆเลยนะคะ เพราะว่าตัวนี้เขาเป็นส่วนผสมที่ช่วยบำรุงผิวแล้วก็ป้องกันการเกิดสิวได้ด้วยนะคะทุกคนไม่ว่าจะเป็น tea tree oil นะคะ Zinc PCA ทุกคนซึ่ง 2 ตัวนี้จะเป็นตัวที่มาฆ่าเชื้อสิวบนผิวเราแบบได้โดยตรงเลยอะคือครีมกันแดดที่ไหนเขาจะมาช่วยเรื่องสิวอะหาถามจริงๆ ซึ่งตัวเนี้ยเขาทำได้ทุกคนส่วนผสมที่เขาใส่มา มันมีผลเรื่องสิวด้วยแบบเห็นได้ชัดเลยอะนอกจากนั้นเขายังมีพวก bisabolol นะคะ allantoin พวกนี้นะมาช่วยลดการอักเสบของผิวนะ โดยเฉพาะบริเวณที่เราเป็นสิวอะได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ ไม่ทำให้เกิดการอุดตัน ไม่ทำให้เกิดการระคายเคืองต่อผิว หรือบริเวณที่เป็นสิวในระหว่างที่เราใช้ระหว่างวันนะคะทุกคน เนื้อสัมผัสเขาแบบตอบโจทย์มากสำหรับคนที่มีผิวแพ้ง่าย ผิวบอบบาง ผิวที่อุดตันง่าย ๆนะคะ เพราะว่าเขาเป็นเนื้อเจลอย่างนี้นะคะ ทุกคน นี่นะเกลี่ยง่ายมากทุกคน คือทาในปริมาณที่เยอะๆแบบมันยังเกลี่ยง่ายซึมง่ายด้วยนะคะ มันให้ feel เหมือนเรากำลังทาครีมเพิ่มอีกชั้นหนึ่งบนผิวนะคะ ทุกคนโดยที่ไม่ใช่ครีมเนื้อหนักเลยอะคือปริมาณที่เราบีบเมื่อกี้ไม่เกินจริงนะทุกคน เพราะว่ามันสามารถซึมลงไปได้ทั้งหมดเลยดูเนี่ยมันแบบไม่เหนอะมันมีความเบาความสบายบนผิวเราแบบชัดมากๆเลยนะทุกคน ตัวนี้เป็นอีกตัวหนึ่งที่เราเคยรีวิวไปแล้วนะคะ แล้วทาให้เห็นชัดๆเลยว่าเวลาเราทาซ้ำแล้วเนี่ยหน้าไม่วอกไม่ลอยไม่เทานะคะทุกคน สามารถทาทับซ้ำระหว่างวันได้เลยไม่ทำให้หน้าเป็นคราบนะคะ หรือว่าสามารถแต่งหน้าต่อก็ได้นะคะ เพราะว่าไม่ทำให้หน้าลอกเป็นขุยนะ เป็นครีมกันแดดที่เหมาะมากๆสำหรับคนที่เป็นสิวอะทุกคน คือใครถามมาก็แนะนำตัวนี้มาโดยตลอดปีกว่าแล้วนะ คือแบบชอบมากๆจริงๆ มันไม่วอกมันไม่ลอยนะคะ คือมันแบบเหมือนผิวเราเปล่าๆปกติเลยอะด้วยความที่เขามีส่วนผสมที่มาช่วยในเรื่องของการบำรุงผิวด้วยนะทุกคน มันก็เลยทำให้หลังทาเนี่ยเรารู้สึกได้เลยว่ามันมีความชุ่มชื้นบนผิวอยู่นะคะ แต่ว่ามันเป็นความชุ่มชื้นที่แบบเหมือนเราทาครีมอะทุกคน แล้วก็เหมือนแบบเหมือนมีฟิล์มบางๆบางๆนะทุกคนมาเคลือบผิวไว้แบบบางมากจริงๆอะทุกคน มันไม่ได้ทำให้หน้าเรารู้สึกว่ามันเหนอะหนะหรือว่ามันหนักหน้าหรือว่ามันเหนียวนะ ซึ่งอันเนี้ยมันดีมากๆสำหรับคนที่แบบไม่ค่อยชอบทากันแดด คนที่เป็นสิวผิวแพ้ง่ายอะไรอย่างเงี้ย ตัวเนี้ยตอบโจทย์มากๆเลยอะครีมกันแดดเวนิต้าเนี่ยนะคะ ไม่มีส่วนผสมของพวกน้ำหอมสีหรือว่าพาราเบนเลยนะคะ ทุกคนมันก็เลยทำให้เราไม่ต้องกังวลเรื่องของการอุดตันบนผิวเลยนะ หลอดนึงเนี่ยขนาด 30 ml นะคะ ราคา 490 บาทนะคะสำหรับในหมวดหมู่สกินแคร์นะคะ My Favorite 2021 ของเราก็หมดเท่านี้นะคะ แต่ว่าขอนอกเหนือจากเรื่องสกินแคร์หน่อยเหอะสำหรับคนเป็นสิวบ่อยๆ แบบนาวเนี่ยบอกเลยว่าจริงๆ มันต้องมีตัวช่วยอยู่แล้วแหละ ซึ่งอันเนี้ยก็ถือได้ว่าเป็น my favorite อีกชิ้นหนึ่งนะทุกคนที่เรารู้สึกว่ามันจำเป็นต้องมีแล้วเราก็รู้สึกว่าเราเลือกเขามาโดยตลอดอะคือมันเป็นตัวช่วยที่ทำให้ผิวนาวดูดีขึ้นแล้วก็ดูดีมาเรื่อยๆนะทุกคนทำให้นาวรู้สึกว่า นาวไม่กลับไปโทรมอีกนะคะ แล้วที่สำคัญเลยนะเขาแบบช่วยเรื่องสิวอะได้ดีด้วย ไม่ว่าจะเป็นแบบทำให้สิวมันยุบเร็วหรือว่าทำให้รอยสิวนะทุกคนมันหายไวมาก ถ้าคนที่เคยดูช่องนาวมาก็น่าจะเดาได้ไม่ยากนะคะว่ามันคืออะไร นี่เลย อาหารเสริมผิวนั่นเองนะคะทุกคน Vida Collagen Q10 นะคะ แล้วก็ Gluta Max ค่ะทุกคน คือต้องบอกกันว่า 2 ตัวนี้เราเคยรีวิวแบบทาพิสูจน์ไปแล้วนะคะ กินต่อเนื่องแบบสูตร boost ผิวแบบ 7 วันนะคะ ตอนนั้นผลลัพธ์ที่ได้ตอนนั้นนะคะ ทุกคนก็คือเห็นชัดมากๆในเรื่องของผิวขาวใสนุ่มลื่นขึ้นแบบชัดเจนมากๆ แบบเห็นผล before after แบบสัมผัสได้เลย แล้วที่สำคัญคือเขาเป็นคอลลาเจนและกลูต้าที่ช่วยเรื่องสิวได้แบบเด่นชัดมากๆทุกคน ตอนนั้นหลังจากที่ลองใช้นะคะ เห็นได้ชัดเลยว่าสิวอะมันยุบไวมากๆใน1อาทิตย์โดยที่เราไม่ต้องใช้เจลแต้มสิวเลยอะและรอยสิวอะมันหายมันจางไวมากโดยที่แบบตอนนั้นไม่ได้ใช้พวกเจลลบรอยอะไรเลยอะทุกคนเราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยอันนี้เจ๋งมากๆเลยนะที่คอลลาเจนกับกลูต้ามันทำได้ แล้วเราก็รู้สึกว่าเราติดใจเขามาตั้งแต่ตอนนั้นนะคะ คือเนี่ยจริงๆกินหมดไปหลายซองมากๆแล้วนะเนี่ยไม่ว่าจะเป็นซองใหญ่แบบนี้หรือว่าซองแบบเล็กแบบนี้นะคะ ทุกคนคือนาวแบบมีตุนหลายขนาดมากอะนะคือคอลลาเจนเนี่ยเขาก็จะมาเติมพวกคอลลาเจนที่ร่างกายเราสูญเสียไปแล้วก็ผลิตมาไม่ทันเนาะคอลลาเจนพวกนี้มันเลยเป็นอะไรที่มาทดแทนตรงนี้ได้ดีมากๆ โดยเฉพาะของวีด้าคอลลาเจนนะคะ ซึ่งตัวนี้คือเขาเป็น pure คอลลาเจนที่ไม่ผสมแป้งทุกคนมันก็เลยทำให้เราอะเห็นผลเรื่องความใสความขาวความเนียนนุ่มของผิวได้แบบชัดเจนมากๆอะวีด้าคอลลาเจนเขาจะเป็นเม็ดแบบนี้นะคะทุกคนซึ่งบอกเลยว่าส่วนผสมอัดแน่นมากเขาแคร์เราจนขนาดที่ว่าเขาใส่พวกวิตามินซีที่จะช่วยในเรื่องของการดูดซึมคอลลาเจนอะมาให้ด้วย นอกจากนั้นนะคะเขายังมีโคเอนไซม์ Q10 พรีเมียมจากประเทศญี่ปุ่นอะเป็นส่วนผสมมาให้ด้วย รวมทั้งพวกสารสกัดจากผลไม้อีก 14 ชนิดนะทุกคน ซึ่งมันมีผลมาช่วยในเรื่องของการฟื้นฟูผิวที่มันโทรมอยู่นะคะทุกคน ซึ่งอันนี้เป็นอะไรที่เราเห็นผลแบบชัดมากๆ แล้วทำให้เราเลือกว่าเขาเป็นแบบ favorite เลย เพราะว่าทุกครั้งที่เรารู้สึกว่าหน้าเราโทรมหน้าเราแบบมันล้าผิวมันล้าอะไรอย่างเงี้ยเรากลับมาทานเขาแบบสูตร boost ผิวภายใน1อาทิตย์อะไรเงี้ยทุกคนคือมันเห็นผลเลยว่าเรากลับมาสดใส อย่างแบบช่วงที่ขี้เกียจทาครีมอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกเลยว่าผิวมันลื่นนะทุกคนผิวมันใสขึ้นแล้วแบบโดนแดดแล้วผิวมันไม่ drop นะคะแล้วก็ช่วงที่แบบเป็นสิวทุกคนเราจะกินคู่กับกูต้าแม็กของเขานะคะทุกคนคือกูต้ามันจะมาช่วยในเรื่องของความขาวอยู่แล้วใช่ปะแต่ว่าในตัวเนี้ยเขามีส่วนผสมของ alpha lipoic แล้วก็ zinc amino acid นะคะทุกคนซึ่งเป็นส่วนผสมที่จะมาช่วยในเรื่องของการลดการเกิดสิวแล้วก็พวกสิวผดสิวอักเสบอะไรต่างๆนะคะแล้วทุกครั้งหลังกินอ่ะทุกคนช่วงที่เป็นสิวอ่ะอันนี้ช่วยได้จริงๆมันทำให้พวกสิวผดจากการระคายเคืองสิวอักเสบที่แบบมีอ่ะมันหายไปแบบมันยุบได้เร็วขึ้นนะคะกูต้าแม็กเนี่ยเขาจะมาเป็นแคปซูลสีชมพูแบบนี้นะคะบอกเลยว่าทานง่ายมากคนที่เป็นสิวเราอยากให้ลองทานอะไรพวกนี้จริงๆนะคะเพราะมันช่วยได้เยอะเลยอย่างเจ้าตัว zinc amino acid ทุกคนเป็นตัวสำคัญเลยที่ทำให้สิวมันลดลงได้นะคะคือถ้าทานแบบปกตินะคะจะให้ทานเป็นแบบคอลลาเจน2เม็ดนะคะกับกลูต้าแม็ก1เม็ดนะคะทานคู่กันไปเลยนะคะก่อนนอนนะทุกคนเพราะว่ามันจะทำให้พวกนี้มันดูดซึมได้ดีมากขึ้นนะคะซึ่งถ้าวันปกติเราก็จะทานแบบนี้นะคะแต่ว่าถ้าช่วงไหนที่ต้องการ boost ผิวจริงๆที่เรารู้สึกว่าเราโทรมแล้วเรามีสิวขึ้นแล้วเรารู้สึกว่าเราอยากให้มันหายเร็วๆอ่ะเราจะใช้วิธีกลับไปใช้สูตร boost ผิวนะคะเป็นเวลา1อาทิตย์นะทุกคนบอกเลยว่าเห็นผลแบบ ปังมาก Vida Collagen Q10 นะคะ แบบซองเล็กเนี่ยจะมี 12 เม็ดนะคะ ทุกคนราคา 99 บาทนะคะกูต้าแม็กแบบซองเล็กเนี่ยจะมี 7 แคปซูล ราคา 99 บาทเช่นกันนะคะ ส่วนแบบซองใหญ่ที่เรากินแบบปกตินะคะ ทุกคน Vida Collagen Q10 เนี่ยจะมี 52 เม็ดราคา 399 บาท แล้วก็กูต้าแม็กแบบซองใหญ่นะคะ 30 แคปซูลราคา 399 บาทค่ะจริงๆเราลองคอลลาเจนมาหลายแบรนด์มากๆนะคะ แต่ว่าตัวที่ทำให้เรารู้สึกว่ามันเห็นผลชัด แล้วก็ที่สำคัญมันเห็นผลไวมากก็คือเจ้าสองตัวนี้เลยนะ โอเค ทั้งหมดนี้ก็เป็น skincare favorite ประจำปี 2021 ของนาวนะคะทุกคน เพื่อนๆที่ดูช่องนาวเนี่ยมีตัวไหนที่เป็น favorite เหมือนกันบ้างไหมลองคอมเมนต์มาเล่าให้ฟังหน่อยนะ หรือว่ามีสกินแคร์ตัวไหนที่เพื่อนๆชอบแต่นาวไม่เคยเอามาใช้หรือว่ารีวิวเนี่ย เพื่อนๆสามารถคอมเมนต์ what's your favorite ลงใต้คอมเมนต์นี้เลย เอามาแชร์กันดูนะคะว่ามีตัวไหนที่น่าสนใจอีกหรือเปล่า แล้วก็ปี 2022 นี้นะคะนาวก็จะหาตัวที่มันดีเห็นผลชัดเห็นผลจริงๆนะ เอามารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ รับรองว่าจะพยายามหาตัวที่ดีที่สุดมาแชร์แน่นอน นาวก็หวังว่ารีวิวในช่องของนาวนะคะ จะเป็นตัวช่วยในการเลือกซื้อเลือกใช้สกินแคร์ของเพื่อนๆนะคะ ก็ขอให้เพื่อนๆนะคะ มีสุขภาพผิวที่ดีขึ้นเรื่อยๆในทุกๆวันนะคะสำหรับใครที่มีปัญหาผิวอยู่นะคะนาวก็ขอเป็นกำลังใจให้มากๆเลย แล้วเราจะมีผิวดีไปด้วยกันนะคะ สู้ๆ